แม่กำปองแม่ลาย สองหมู่บ้านเล็กๆน่าเที่ยวกลางหุบเขาในจังหวัดเชียงใหม่ ปลายปีนี้ใครมาเที่ยว อยากกินของอร่อยๆ ตามเรามาเช็คอินไปกับ สิบเอ็ด ร้านอาหารและคาเฟ่แม่กำปองแม่ลาย อัปเดตปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มกันที่ข้าวซอยกลอยใจ ร้านอาหารเหนือกลางหมู่บ้าน พ่อครัวทำอาหารกันสดๆ อยู่หน้าเตากันเลย เมนูเด็ดของที่ร้านคือข้าวซอยหมู ข้าวซอยไก่ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ไส้อั่วสมุนไพร และยังมีอีกหลายเมนูให้ได้เลือกสั่งแบบเต็มโต๊ะ Teddu Coffee คาเฟ่สุดชิลริมธารน้ำตกในหมู่บ้านแม่กำปอง มีที่นั่งเป็น terrace ริมน้ำแบบ open แต่ที่เด็ดเลยต้องยกให้ครัวซองไข่เค็มลาวา และครัวซองอัลมอนด์ กินคู่กับ special Dutch โกโก้คือยังฟิน ร้านอัญชัญ Slow Cook ที่มาในคอนเซปต์ slow cooking เนิบช้าแต่อร่อยล้ำสมการรอคอย เมนู signature ของที่นี่ คือข้าวซอยน่องไก่ ข้าวซอยเนื้อ ไส้ย่าง เมนูเด็ดของที่ร้านเมี่ยงปลาทับทิมเผาผักสด ที่จะเสิร์ฟเฉพาะเดือนตุลาคมถึงมกราคมเท่านั้น แม่กำปองป้ายแดง ร้านอาหารบรรยากาศสบายๆติดริมลำธาร พร้อมเสิร์ฟเมนูอร่อยสไตล์ฟิวชั่น มีทั้งเบอร์เกอร์ ซี่โครงหมูอบบาร์บีคิว สปาเกตตี้น้ำพริกอ่อง และอีกหลายเมนูอร่อยที่อยากให้มาลอง ก๋วยเตี๋ยวนายเอ ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังในหมู่บ้านแม่กำปอง ตั้งอยู่บนบ้านไม้เรือนไทยสไตล์ล้านนา พร้อมเสิร์ฟเมนูอร่อยสุดเด็ด ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ส้มตำผลไม้ และกระเพราถาด ที่การันตีว่าอร่อยทุกเมนู อิงดาวแม่กำปอง คาเฟ่เปิดใหม่ตกแต่งร้านแบบเรียบง่าย มีมุมที่นั่งให้เลือกเยอะ มาพร้อมกับเมนูอร่อย ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน และเครื่องดื่มแบบจัดเต็ม และที่สำคัญ ที่นี่ยังมีวิวดีๆ มองเห็นหมู่บ้านแม่กำปองแบบพาโนรามาอีกด้วย คาเฟ่แม่กำปองฮิล คาเฟ่เล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่กลางธรรมชาติ และมีโซนระเบียงกว้าง ที่เป็นที่นั่งริมลำธารให้ฟังเสียงน้ำ พร้อมกินขนมอร่อยๆ มีเมนู signature เป็นชาเขียว กาแฟ และเบเกอรี่ homemade ร้านอาหารบ้านต้นไม้แม่กำปอง ร้านอาหาร location ดี มีกิมมิคเป็นที่นั่งชิลๆบนต้นไม้ มีสะพานไม้ที่เชื่อมเป็นทางเดินเก๋ๆภายในร้าน และที่สำคัญที่นี่ยังคั่วกาแฟเอง ใครสายกาแฟ แนะนำให้มาลองร้านนี้ ถูกใจแน่นอนทั้งบรรยากาศและรสชาติอาหาร กินเพลิน ร้านอาหารฟิวชั่นบรรยากาศคลาสสิกในหมู่บ้านแม่ลาย ตั้งอยู่ติดริมลำธาร มีมุมชิลๆเป็นที่นั่งโซนริมน้ำ ให้ได้ enjoy ไปกับบรรยากาศและอาหาร เมนูแนะนำของร้านเป็นชุดอาหารเหนือ มีแกงฮังเลเป็นตัวชูโรง และยังมีชาบูปลาที่มาพร้อมกับน้ำซุปสูตรเด็ด Port_Twenty_Two ร้านเบอร์เกอร์เล็กๆกลางหุบเขา มีโซนที่นั่งชิลๆริมลำธาร ส่วนเมนูของที่นี่มีให้เลือกเยอะมาก แต่ที่เด็ดขอยกให้ ยี่สิบสอง เบอร์เกอร์ เนื้อหมูฉีกคู่กับโคสลอ homemade ทาด้วยซอส smoke บาร์บีคิวสูตรลับ และ Port Fries เฟรนช์ฟรายที่ราดด้วยชีสซอส ร้านอาหารธารทอง ร้านอาหารบรรยากาศดีบนพื้นที่กว้างขวาง มีลำธารไหลล้อมรอบตัวร้าน และเมนูแนะนำก็คือต้มส้มไก่ใบมะขาม ไก่ทอดธารทอง ปลาทับทิมสมุนไพร และแกงฮังเล บอกเลยว่าล้ำขนาด และทั้งหมดนี้คือความอร่อยจากหมู่บ้านแม่กำปองแม่ลาย ที่เราได้รวบรวมมาฝากเพื่อนๆ ถูกใจร้านไหน อย่าลืมแวะไปเช็คอิน กินของอร่อยๆ และครั้งหน้าเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทริปเก็ทเตอร์ กันด้วยนะครับ